titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ ชาวเน็ตยังได้เปิดเผยว่า นิตยสาร Esquire ที่มีการจำกัดเวลาขาย สามารถขายได้ สองแสนเจ็ดหมื่น เล่ม โดยดูจากบทวิจารณ์ใน สอง ชั่วโมง คำสั่งซื้อนี้สามารถรีวิวได้เพียงหนึ่งรีวิวเท่านั้น แม้ว่าแฟนๆแต่ละคนจะซื้อเพียงชุดเดียว แต่ก็นับยอดขายได้สูงถึง ห้าแสนสี่หมื่น เล่ม เนื่องจากเป็นปกคู่ เอ บี ชุดสองเล่ม คำสั่งซื้อประเมินได้เพียงครั้งเดียว แต่จำนวนสำเนาต้องคูณสอง แฟนๆหลายคนได้ซื้อเป็นสิบเล่ม และปริมาณการขายก็น่าทึ่ง และน่าสะพรึงกลัวมากจริงๆค่ะ ในขณะเดียวกัน นิตยสารของ Mary Cal ที่เปิดปีด้วยรีวิวมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เล่ม และขายในเวลาจำกัดเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เนื่องจากนิตยสารของเซียวจ้านไม่ได้มีการแสดงยอดขาย แต่จากรีวิวนี้ทำให้เราสามารถเห็นว่ายอดขายนิตยสารมีมากขึ้นประมาณไหนเท่านั้น และมีคนที่ซื้อนิตยสารโดยไม่ได้วิจารณ์ก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกัน เซียวจ้านแมรี่แคลได้เปิดตัวนิตยสารประจำปี และร้านวีแชทก็เปิดขายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ขณะนี้มีรีวิวมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น รายการ และคำสั่งซื้อสามารถตรวจสอบได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามีคำสั่งซื้อมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น รายการ และนี่ก็เป็นการซื้อปลีกโดยไม่ต้องอุ่นเครื่อง เซียวจ้านมีทั้งรูปลักษณ์ ความนิยม และความแข็งแกร่งของเขานั้น สุดยอดมากๆค่ะ เมื่อดูจากปฏิกิริยาของแฟนๆ หลายคนในคอมเมนต์ พวกเขาก็บอกว่า พวกเขาซื้อทุกอย่างที่เซียวจ้านรับรอง รวมถึงซื้อนิตยสารทั้งหมดของเซียวจ้าน แต่ก็ไม่เคยรีวิวเลย พวกเขารู้แค่ว่า นิตยสารของเซียวจ้าน ไม่เคยแสดงยอดขายและมีการจำหน่าย ในช่วงเวลาที่จำกัดเท่านั้น พลาดไปก็ซื้อไม่ได้ ความสามารถของเซียวจ้านในด้านธุรกิจนั้น ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ว่ากันว่า Miiow ได้ทุ่มทุนสร้างอย่างมากค่ะ มีการโปรโมทออฟไลน์และอื่นๆ มีจอแสดงผลขนาดใหญ่ของเซียวจ้าน Miiow สามหน้าจอในปักกิ่งซันลี่ถุนโซโฮ เป็นการเผยแพร่แบบออฟไลน์ตรงกัน ในวันแรกของการประกาศอย่างเป็นทางการ นี่คือเซียวจ้านที่สนับสนุนแบรนด์ด้วยความรวดเร็ว และความจริงใจสม่ำเสมอ ซันลี่ถุน เป็นย่านช้อปปิ้งชั้นนำของจีน อย่างปักกิ่งยูนิเวิร์สเซ็นเตอร์ โฆษกเซียวจ้านได้ปรากฏบนหน้าจอขนาดใหญ่ สามจอพร้อมกันและรวมหน้าจอทั้งหมดที่สามารถครอบคลุมได้ ในวันที่เซียวจ้านประกาศโฆษกระดับโลกของ Miiow อย่างเป็นทางการ ยอดขายบนแพลตฟอร์มเถาเป่า เพียงอย่างเดียวก็ทะลุ ห้าสิบสอง ล้านหยวน หรือ สองร้อยหกสิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาท มียอดสั่งซื้อแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ราย นอกจากนี้ สไตล์เดียวกันบน เจ ดี ดอท คอม และสไตล์เดียวกันบนโต๊ะอิน ยังขายดีและขายหมดอีกด้วย ห้า ปีหลังจากการระเบิดของเซียวจ้าน มูลค่าทางการค้าของเขายังคงสูงมากและยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ แพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น จิงตง แอกนี มาร์ค ก็มีลูกค้าซื้อจำนวนมาก และไม่สามารถคำนวณสถิติได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากการประมาณการยอดขายของผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวกันแบบอนุรักษ์นิยม ยอดขายรวมของทั้งแพลตฟอร์ม มีแนวโน้มที่จะสูงกว่า และทะลุ เจ็ดสิบ ล้านหยวน หรือ สามร้อยห้าสิบสี่จุดแปดห้า ล้านบาท และยอดขายทั้งแพลตฟอร์ม สอง วันสูงเกิน หนึ่งร้อย ล้านหยวน หรือ ห้าร้อยหกสิบสี่จุดเก้าห้า ล้านบาท ด้วยอิทธิพลและความสามารถในการขายสินค้าของซูเปอร์สตาร์สามารถยืนหยัดได้ ส่งผลให้ร้านค้าของ Miiow มียอดขายเพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ด ล้านหยวนต่อวัน หรือ สามสิบสามจุดเก้าสาม ล้านบาทต่อวัน เซียวจ้านเจ๋งมาก ยอดขายของ Miiow ถล่มทลาย และหมดสต็อกไปอย่างรวดเร็ว หลายคนถามกลับไปที่ช่องแสดงความคิดเห็น ฝ่ายบริการลูกค้าได้ตอบกลับลูกค้าอย่างเป็นทางการว่า เนื่องจากศักยภาพมหาศาลที่เกิดจากการประกาศอย่างเป็นทางการของโฆษกแบรนด์ระดับโลกเซียวจ้าน คำสั่งซื้อจึงทำให้เพียงเลื่อนออกไปได้เท่านั้น และทรัพยากรทั้งหมดของบริษัทก็ได้ถูกระดมกำลังแล้ว สินค้าไม่สามารถจัดส่งได้ตามกำหนด จึงรีบเตรียมสินค้าและสัญญาว่าจะส่งออกก่อนเที่ยงคืนของวันที่ สิบหก เมษายน มีคำอธิบายเพิ่มเติมจากผู้ขายว่า เรียนผู้ใช้และแฟนๆของแคทเมน เราขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุนและความรักของคุณ เนื่องจากการประกาศอย่างเป็นทางการของโฆษกแบรนด์ระดับโลก ส่งผลให้ได้รับแรงผลักดันอย่างมหาศาล การจัดส่งคำสั่งซื้อบางรายการจึงเกิดความล่าช้า เราเสียใจอย่างสุดซึ้งสำหรับสิ่งนี้และได้ระดมทรัพยากรทั้งหมดของบริษัทเพื่อรับการดูแลฉุกเฉิน เพื่อเป็นการแสดงคำขอโทษ เราจะมอบแม่เหล็กตู้เย็นให้กับคุณสำหรับการสั่งซื้อในระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ที่ไม่ได้จัดตรงเวลา ในขณะเดียวกัน เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเร่งการส่งมอบผลิตภัณฑ์ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุน และหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในชีวิต และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ